จับมือกันคิด เติมพลังความรู้ ก้าวไกลสู่การพัฒนา สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานร่วมเฝ้ารับเสด็จสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดการประชุมวิชาการ Thailand Japan Student Science Fair สองพันยี่สิบห้า รองเลขาธิการกปท.เป็นประธานในการอบรมเชิงปฏิบัติการเสริมสมรรถนะศึกษานิเทศแกนนำ Call Supervisor สู่คุณภาพผู้เรียนตามนโยบายและจุดเน้นของสปท.รองเลขาธิการกปท.ร่วมการประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อส่งเสริมความรู้และแนวทางปฏิบัติที่ถูกต้องตามพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหาย พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานจัดประชุมพิจารณาขับเคลื่อนการบูรณาการร่วมกัน Joint เค พี ไอ เพื่อแก้ไขปัญหาและป้องกันยาเสพติดในสถานศึกษา
อัปเดตข่าวการศึกษาก่อนใคร ต้องไกลโอเอ ข่าวสพท.